ครับครับ
ค่ะ เป็นไงคะถ่าย TIES <laughs> มีการเปลี่ยนแปลงสะสมหุ้นไปเรื่อยๆ อย่างที่แนะนำเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ
ก็ยังดีครับเพราะว่าเรามองเรื่องผลประกอบการที่เติบโตก้าวกระโดดครับ
อ๋อยัง ค่ะ
เพราะฉะนั้นหุ้นตัวนี้คงไม่ใช่หุ้นเล่นสั้นๆครับ
อ๋อ ไม่ใช่หุ้นสั้นๆนะคะ ชัดเจนนะคะคุณผู้ชม ถ้าหุ้นตัวนี้ตอนนี้ราคาเท่าไหร่แล้วนะคะคุณนิรันดร์คะ
ตอนนี้ TIES อยู่ที่
ค่ะ
47 74 สตางค์
โอ้โห ตกใจ 74 สตางค์นะคะ
ครับผม
ค่ะ 74 สตางค์นะคะ คุณรณกฤตยังสะสมได้บริเวณนี้อยู่นะคะ
ครับ ได้ครับ
ได้นะคะ เป้าหมายจำได้ไหมคะ
เป้าหมายนะครับ
ค่ะ
เอาว่าเบื้องต้นมองที่พาไว้ก่อนแล้วกันครับ1 บาทครับ
ค่ะ
อืม
เอาค่ะไว้ก่อนนะ
ครับ
ค่ะ แต่ม่อนจำได้นะคะ
ครับ
80 สตางค์แล้วก็บาทหนึ่ง
เดี๋ยวเรามาดูหุ้นตัวใหม่กันนิดนึงครับคุณม่อน
85 มาเลยค่ะพี่
ต้องประหยัดเวลานิดนึง
เชิญค่ะ
หุ้นตัวนี้เป็นหุ้นที่เราไปสัมภาษณ์ผู้บริหารมา
ค่ะ เชิญค่ะ
แล้วกำไรจะค่อนข้างก้าวกระโดดอินเทรนด์หุ้นในกลุ่มยานยนต์ครับ
ค่ะ
นะครับถือว่าเป็นหุ้นที่ประเมินแล้วกำไรจะค่อนข้างโดดเด่น และราคาพื้นฐานโดดเด่นนะครับ หุ้นตัวนี้ทำเบาะหนังแล้วก็ล่าสุดเนี่ยรองนายกก็ประกาศมาแล้วครับว่า รถคันแรกยืดไปถึงปีหน้าเลย
ค่ะ
ในการที่รับรถคันแรกเพราะฉะนั้นผลดีตกของหุ้นในกลุ่มนี้เต็มเต็มครับ หุ้นตัวนั้นคือบริษัทชัยวัฒนาเบาะหนังครับ
<laughs> เมื่อกี้คุยกับคุณนิรันดร์พอดีเลยฮะหุ้นตัวนี้
ครับราคาพื้นฐานนะครับ 3.40 บาทกำไรปีนี้ประเมินไว้ที่110ล้าน
ค่ะ 110 ล้าน
ปีที่แล้วกำไรแค่27ล้านเองครับ
3บาท40 สตางค์ราคาพื้นฐาน ปัจจุบันราคา2บาท32 สตางค์
ใช่ครับ อย่างนั้นผมสำหรับสัปดาห์นี้ฝากให้นักลงทุนสะสมหุ้นชัยวัฒนาไว้หนึ่งตัวตัวนี้
ค่ะ
เล่นสั้นก็ไม่เป็นไรเล่นกลางๆยาวๆก็ได้เพราะว่าหุ้นกลุ่มยานยนต์ปีนี้แรงทั้งปีครับ
อ๋อ หุ้นกลุ่มยานยนต์ถือว่าดีมากๆนะคะ ค่ะ
อย่างนั้นฝากไว้หนึ่งตัวครับคุณม่อนครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เอาล่ะ เรา